สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชิมขนมย้อนวัยกันค่ะ ไปกันที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะในพิธีเปิดงานประเพณีบวงสรวงดวงวิญญาณขุนสารวีรชนแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยค่ะในงานเขามีขบวนรถแห่วัฒนธรรมนำของดีของเด่นที่แสดงถึงวิถีชีวิตการทำมาหากินขบวนนี้ยาวๆคนดูเขาก็สนใจนะคะแต่เอ๊ะมาขบวนนี้เกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะคะเพราะว่านี่คือรถตังเมโบราณค่ะเข็นผ่านมาพอดีแล้วแหมพี่เขาก็ใจดีแจกฟรีด้วยอย่างนี้ถูกใจน้องๆหนูๆกินกันใหญ่เลยค่ะส่วนพี่ตำรวจพี่ทหารก็ขอย้อนวัยนะคะแจมกับเขาด้วยและไม่เว้นแม้กระทั่งท่านนี้ค่ะคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะดูค่ะท่านค่ะกัดแล้วยืดโอ้โหเพลินไปเลยค่ะ
Wow.
แหมท่านผู้ว่าค่ะถ้าจะถูกใจแตงเมมากขอสองเลยนะคะ